การที่เราเลี้ยงลูกเอง มันจะเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอด จากคนที่เคยมีรายได้ทำงานประจำมีรายได้ปกติ แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะกว่าเดิม รายได้ต่อวันประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท มากสุดก็ 200-300 กล่อง สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ อายุ 34 ปี เป็นเจ้าของร้านเวียงพิงแซนด์วิชโฮมเมด by บ้านสีเผือกค่ะ มาเริ่มขายแซนด์วิชหลังจากที่ลาออกจากงานประจำค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นครูอยู่โรงเรียนเอกชนค่ะ มีลูกก็เลยลาออกมา การที่เราเลี้ยงลูกเอง มันจะเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอด จากคนที่เคยมีรายได้ทำงานประจำมีรายได้ปกติ แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะกว่าเดิม ด้วยความชอบกินแซนด์วิชค่ะ ก็เลยเปิดดูใน Facebook ก็จะมีกลุ่มฟาร์มเฮ้าส์กลุ่มแซนด์วิชไทยแลนด์อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปดูเทคนิคดูวิธีการทำต่างๆ แล้วเราก็เลยเอามาปรับเป็นของตัวเอง ก็ทำทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ให้คนนั้นคนนี้ชิมเรื่อยๆ ก็เลยลองมาวางขาย ปรากฏว่าวางขายได้แล้วก็ผลตอบรับดีค่ะ ก็เลยยึดเป็นอาชีพหลักเลยตอนนี้ ที่จะได้มากๆเป็นก้อนหน่อยก็เป็นจัดเบรกจัดเป็น snack box คู่กับน้ำผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ มากสุดก็ 200-300 กล่อง ภายใน 1 วันประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท ค่าแซนด์วิชที่ขายได้ เราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ ทุกอย่างรวมถึงค่าดูแลลูก ก็เท่านี้ก็โอเคละ เอาที่เราไปทำแล้วมีความสุขดีกว่าหญิงคิดว่านั่นคือกำไรของเราแล้วค่ะ สิ่งที่เลือกใช้ฟาร์มเฮ้าส์ก็คือว่าแบรนด์ฟาร์มเฮ้าส์เนี่ยคืออยู่กับเรามานานแล้ว และทีนี้ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราเลือกวัตถุดิบที่ดี คัดสรรสิ่งที่ดีมาให้แล้ว สดใหม่แล้วเราก็ทำตรงนี้เลย ลูกค้าประจำที่เขาเคยทำกินที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อฟาร์มเฮ้าส์อยู่แล้ว ซื้อที่อื่นรสชาติไม่คุ้นปากอ่ะแล้วพอเขาเห็นเราใช้ฟาร์มเฮ้าส์ปุ๊บเขาก็มาเป็นลูกค้าประจำเราไม่ต้องทำที่บ้านแล้ว ด้วยตัวขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นะคะ ทั้งความนุ่มความอร่อยรสชาติที่พอผสมกับไส้อะมันเข้ากันพอดีเลยค่ะ บางทีไม่ต้องราดซอสเลยด้วยซ้ำเขาเอาแค่ขนมปังกับไส้อย่างเงี้ยด้วยรสชาติขนมปังอร่อยอยู่แล้วค่ะ ปัจจุบันมี 7 ไส้ค่ะ จะเป็นไส้หลักๆที่ลูกค้าชอบ ก็มีทำเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไส้หลักก็คือไข่ดาวไส้กรอกไข่ดาวแฮมชีสอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะขายประจำ อยากแนะนำคุณแม่หลังคลอด รู้ว่าหลายๆ คนแบบเป็นซึมเศร้าหลังคลอด เพราะว่ามีรายได้ขาดไป เรามาลองทำดูแล้วเราก็ได้พบเจอกับลูกค้าเราได้คุย รู้สึกว่าอารมณ์ตรงนั้นมันหายไป ก็ขอฝากร้านนะคะ ร้านแซนด์วิชเวียงพิงค่ะ by บ้านสีเผือก อยู่พหลโยธิน 40 ค่ะ หรือลง BTS มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0889240559 ค่ะ หรือใน Facebook บ้านสีเผือกค่ะ